อ่ะ ก่อนอื่นไหนๆก็จะมาเปิดประเด็นเรื่องการเมืองแล้วอยากจะมาอัปเดตการเมืองสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามี ศาลนะคะ รัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้องพิธานะคะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ล้มล้างการปกครองก่อนวันเลือกนายกค่ะ จริงๆวันเลือกนายกก็ ก็คือวันนี้
ก็คือวันนี้
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญทางการเมืองเกิดขึ้นก่อนการประชุมสภาค่ะ เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ ในวันนี้เนี่ยที่สภา โดยช่วงเช้าเนี่ยมีรายงานว่ากกต.มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิก เอ่อ สภาของสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย สสบัญชีรายชื่อ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนนะคะ จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น รวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าจะมีการ เอ่อ จนกว่าศาลเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยนะคะ ต่อมาค่ะ ในช่วงบ่าย ความเคลื่อนไหวจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้องในการในทางธุรการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้นำเสนอคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาต่อไป อย่างไรก็ดีค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลับมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยในคำร้องที่นายธีรยุทธสุวรรณเกษรนะคะ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองที่เสนอการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองหรือไม่นะคะหลังจากพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องให้ศาลวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า หรือไม่นะคะกรณีนี้เนี่ยจึงเป็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสาม ที่นายธีรยุทธ์จะยื่นคำร้องต่อโดยตรงนะคะต่อศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะและเมื่อศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณานะวินิจฉัยตาม เอ่อ พรบว่าด้วย วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ สาม แล้วนะคะ และให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาแจ้งอัยการสูงสุดว่าหากอัยการสูงสุดได้รับพยานหลักฐานใดเพิ่มเติมให้จัดส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยเร็วนะคะ การที่กกต.และศาลรัฐธรรมนูญมีการดำเนินการดังกล่าวนะคะ นายปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการดำเนินการที่รวดเร็วผิดปกติ อืม เพื่อก่อให้เกิดผลในวันเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนะคะ จึงมีขึ้นในวันนี้หรือไม่นะคะ ในขณะที่ประชาชนหลายภาคส่วนนะคะ ก็ออกมาแสดงความไม่พอใจ ด้วยการรวมตัวกันเมื่อวานนี้เนาะตอน หกโมงเย็นทนายอานนท์นำพานะคะได้ประกาศรวมตัวประชาชนที่สกายวอล์กหอศิลป์กรุงเทพนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้มีภาพขึ้นมาแต่ว่ามีการ
อืม
โพสต์ทวิตต่างๆเนาะว่ามีการรวมตัวกันนะคะขอแวบมาอีกนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเปิดขั้นตอนเลือกนายกวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับการประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ก็คือวันที่สิบสามกรกฎาคมนะคะนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภากล่าวภายหลังการประชุมร่วมกันกับตัวแทนนะคะคณะธรรมาธิการสามัญกิจการวุฒิสภาหรือวิปวุฒิสภานะคะและตัวแทนจากพรรคการเมืองเพื่อเตรียมความพร้อมและทำความเข้าใจในการประชุมร่วมรัฐสภาในวันนี้วันที่สามกรกฎาคมนะคะเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีว่าที่ประชุมมีความเห็นร่วมกันจะทำให้การประชุมดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพและคาดว่าในช่วงเวลา เก้าโมงครึ่งหลังจากที่เราอ่านข่าวไปจบแล้ว เก้าโมงครึ่งจนถึง บ่ายสามโมงครึ่งนะคะประมาณหกชั่วโมงนี้เนี่ยจะมีการเปิดโอกาสให้สสและสวอภิปรายก่อนนะคะโดยแบ่งเวลาของวุฒิสภาสองชั่วโมงและสสทุกพรรครวมกันสี่ชั่วโมงนะคะโดยไม่กำหนดเวลาของสสผู้ที่จะอภิปรายแต่ละคนอ่าใครอยากจะอภิปรายอาจจะพูดก็พูดมานะคะและคาดว่าจะมีการลงมติเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็นนะคะส่วนการเปิดโอกาสให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ที่แปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีแสดงวิสัยทัศน์ก่อนลงมติหรือไม่นั้นนะคะก็เดี๋ยวลองมาติดตามกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ